สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษ จากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องดูดฝุ่นประเภทน้ำแห้ง และสามารถเป่าลมได้ ในแบรนด์ของ karcher รุ่น WD3 Premium สำหรับรุ่นนี้แรงดูดจะอยู่ที่ 200 มิลลิบาร์กำลังวัตต์ของมอเตอร์จะอยู่ที่ 1,000 วัตต์ ตัวถังเป็นสแตนเลสความจุ 17 ลิตร เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้จะเป็นไส้กรองชนิดกระบอกสำหรับอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องประกอบไปด้วยปากดูดฝุ่นอเนกประสงค์สามารถดูดได้ทั้งเปียกและดูดแห้ง ท่อดูดฝุ่น 2 ชิ้นจะเป็นท่อชนิด PVC หัวดูดปากแคบ ถุงบรรจุฝุ่นเป็นถุงกระดาษ สายดูดฝุ่นพร้อมมือจับ ตัวล้อ 4 ล้อติดตั้งที่บริเวณใต้เครื่อง เพื่อให้สามารถเคลื่อนย้ายเครื่องได้ในเวลาใช้งานลำดับต่อไปการบำรุงรักษาและการแก้ปัญหาของเครื่อง เมื่อเรานำเครื่องดูดฝุ่นไปใช้งานสำหรับเครื่องดูดฝุ่น WD3 Premium เมื่อเรานำไปใช้งานแล้วปัญหาที่พบบ่อยๆ คือปัญหาของแรงดูดตก อาจจะเกิดขึ้นได้จากมีขยะเข้าไปอุดตันตามสาย ซึ่งทำให้แรงลมตกลงได้ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาที่เราพบบ่อยๆ คือตัวฟิลเตอร์หรือตัวกรองที่ทำหน้าที่กรองฝุ่นเกิดการตัน วิธีการแก้ปัญหาก็คือนำกรองถอดออกไปทำความสะอาดด้วยเครื่องเป่าลมหรือ blower เป่าทำความสะอาดกรอง ก็สามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ สำหรับถุงบรรจุฝุ่นก็ยังเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่อาจทำให้แรงดูดของตัวเครื่องตกลงได้ เมื่อเราใช้งานแล้วเต็มให้ทำการเปลี่ยนถุงใหม่ และปัญหาในเรื่องของการดูดน้ำในกรณีที่ใช้งานดูดน้ำให้ถอดกรองกระบอกออกทุกครั้ง เมื่อเราถอดออกจะพบว่าเครื่องจะมีลูกลอย เมื่อปริมาณน้ำเต็มถัง น้ำจะดันตัวที่ลูกลอยให้ดันขึ้นไปปิดช่องลมทางเข้าของอากาศทำให้เครื่องมีอาการของเสียงเปลี่ยนไปสำหรับลูกลอยจะทำหน้าที่ขึ้นไปปิดช่องกั้นลม เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปที่ตัวมอเตอร์ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือเสียงของตัวเครื่องหรือเสียงของมอเตอร์จะเปลี่ยนไป และจะไม่มีแรงดูดเพราะลูกลอยจะขึ้นมาปิดกั้นไว้ เราอาจจะต้องทำการปิดเครื่องและนำน้ำที่อยู่ในถังไปเททิ้งสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอวิธีการใช้งานและการบำรุงรักษาเครื่องดูดฝุ่น น้ำแห้งและเป่าในแบรนด์ของ karcher รุ่น WD3 Premium ไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามจากเพจของ karcher KTWgroup ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ